เออใส่กับไม้ตาย เอา เอา <laughs> หนี เราลืมเอาน้ำมากรวด
อยากใส่ไม่อยากกิน
คุณบริแกนขอ อืม
เอาเธอเธอเป็นคนใส่กันแล้วกัน กระโดดถือก็ได้ อากาศดีไหมหลวงตา ครูบาใส่อะไรอะไร ปากมองอย่างนี้หลวงตา
โอ้ กำลังเร่งนะ
กำลังเล่น
ฝึกนะ นั่นแหละจังได้บุญบุญน้อยมือ แล้วฝึกเอา ปฏิบัติเอา อิ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัต
สนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏั
ตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
นติอายุวันโน สุขัง
ภะลั
พะ ลั ง
ง
ขาดหัวหนึ่งเมื่อไหร่มอง
ก่อนก่อนใส่
แม่ได้ยังเนาะ
ยังดอก ครับยัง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 แม่ยัง
เมื่ออื่นแม่หยุดที่ใส่บาตรเช้าแล้วก็สิไปใส่ที่วัดนั่นที่นี่
เงินดูยี่สิบบาท ใส่มาใส่ถุงเลย
สาธุสาธุ
ใส่นั่น
อ่าเอารับรับ
เอ้ยใส่ใส่ หายากลูกตาเอ้ย
อิอิตังบันติตังตุมหังคิปะเมวะสมิชนะตุสัพเพปุเรตุสังกปา
หายาก
ยันโทปนะละโสยถามณิโชติละโสยถา อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมา ทันติอายุวันโนสุขัง ภะลั
มอมเพิ่นได้ฉายาไป
ง ฮะ
มอมเพิ่นได้ฉายา
เพิ่นก็ตั้งแต่มือบวชพู้นแหละ
เด้บ่ได้ถามหลวงปู่ฉายาหยังละมอบ
อืม ชื่อได้บ่
อืม จื่อบ่ได้แหล้วครับผม
เอ้าเพิ่นบ่เขียนหนังสือให้ติ
เพิ่นบ่ได้เอาให้เดะหลวงตา
ที่ผู้
แม่น
มีหนังสือ
เลขาผู้บวช
ครับ
เพิ่นสิเขียนให้ฉายา
ต้องมีหนังสือตัว เขียนหนังสือไว้จังบ่ลืม
อืมแล้วก็เออ
ครับ
แล้วก็มีใบสุทธิเพื่อให้เราบวชโดนออกใบสุทธิให้ แต่
เห็นอยู่
บวชส่ำนี้บ่ต้องออกใบสุทธิแม่นบ่จ๊ะ
ว่าใบ แม่น อันบวช
บวชเจ็ดมื้อบ่ต้องออกอืมจ้ะ
บ่ อันบวชพรรษาเพิ่นยังเอาใบสุทธิให้
อ๋อ
ไปบวชพรรษาได้ใบสุทธิ
ใบสุทธิเออ ใบสุทธิ
อันลืมถามแม่มื้อบวชแหม
ออกรับรอง
ว่าเอ้าเพิ่นฉายาหยังน้อบาดนี้พากันว่า
เพิ่นสิเพิ่นสิเขียนยามมันสวดเพิ่นก็สิ
อ๋อเพิ่นมีหนังสือ
สวด
เพิ่นเขียนอยู่
อยู่เพิ่นเขียนอยู่
นั่นแหละเพิ่นเขียนเพิ่นไว้ในหันยามสวดเพิ่นก็ฉายาเพิ่นสิบอกแนว
เพิ่นไปถามมันก็ได้
จักว่าเพิ่นอยู่
สวด
ต้องไปถาม
วัดใดเนาะ
ครับ
อ่าอ่า
เอาก็อยู่กับเจ้าผู้บวชบ่แม่นติ
สาธุสาธุ
จ้าเพิ่นมาหลายวัดเด้อ
ไม่เอกสารมันต้องอยู่ที่วัดนั้นเพราะว่าบวชวัดไหนก็ต้องอยู่วัดนั้นสิ
เออ ลืมถามแล้วอ้าวมันได้ฉายาหยังเนาะบัด
ต้องถามอุป ถามถามอุปชา
เออหนูเห็นอุปชฌาย์เพิ่นเขียนอยู่
ถามอุปชา
ค่อยค่อยก็คิดว่าเขียนเสร็จเพิ่นจะฉีกให้บวชเสร็จเพิ่นจะฉีกให้เขาก็เห็นอยู่เห็นมันเขียนอยู่
เออคิดเสร็จเขาจะฉีกให้ก็คิดจะว่าอย่างนั้นนะ หรือว่าอันบวชแค่หน่อยมือเพิ่นบ่ตั้งก็บ่จักเด้อบัด
ตั้งอยู่ตั้งอยู่
ตั้งอยู่ล่ะหนูเห็นเพิ่นเขียนอยู่แหม
ตั้ง
เออแต่หนูก็ลืมถาม
ต้องมีฉายา
แต่เท่ากับลืมข้าวไปว่าใส่หลาไปถามเรา
เออ